อย่าดูถูกพลังโซเชียลของก้าวไกลเนี่ยมีส่วนสำคัญทำให้ก้าวไกลเนี่ยประสบความสำเร็จในตอนนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะสรุป เก้า สิ่งนะครับที่ทำให้การตลาด TikTok ของก้าวไกลเนี่ยประสบความสำเร็จได้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับกลุ่มเป้าหมายของก้าวไกลชัดเจนมาก มีทั้งคนรุ่นใหม่และมีคนรุ่นใหญ่นะครับที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะครับแล้วก็เบื่อการเมืองเก่าๆนะครับ ฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ผมอยากจะบอกกับเขาว่าพรรคก้าวไกลคือความเปลี่ยนแปลงที่ท่านเชื่อถือได้
สองนะครับ ดี เอ็น เอ นโยบายอุดมการณ์นะครับของก้าวไกลเนี่ยสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจน เขามีความหนักแน่นนะครับ ยึดถืออุดมการณ์อย่างมากมายนะครับ
พรรคก้าวไกลคิดว่านโยบายการยกเลิกเกณฑ์ทหาร พร้อมสำหรับประเทศไทยแล้วหรือยังครับ
คิดว่าพร้อมนะครับ
สามนะครับ character ของผู้นำของเขาเนี่ยโอ้โหทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งอบอุ่นสื่อสารทรงพลังโอ้โหอย่างหล่อเลยนะครับสี่นะครับการสื่อสาร message key message ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกเวทีนะครับการให้ข่าวหรือการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ค่อยโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นสื่อสารด้านนโยบายและอุดมการณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งผิดจากฝ่ายตรงข้ามนะครับที่พยายามโจมตีก้าวไกลนะครับห้านะครับทีมงานของก้าวไกลเนี่ยเป็นทีมงานของคนวัยรุ่นนะครับที่มีพลังโซเชียลอยู่แล้วทำโซเชียลเป็นนะครับทำเล็กแต่สื่อสารได้ยิ่งใหญ่มากๆนะครับทำคอนเทนต์ได้ทุกวันนะครับลงคอนเทนต์ได้ทุกวันและทำให้คนติดตามมาหลงรักเป็นส่วนหนึ่งของก้าวไกลนะครับหกนะครับยึดครองใจอินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล TikToker ทุกคนนะครับที่เป็นหัวคะแนนธรรมชาตินะครับทำให้หัวคะแนนเหล่านี้ยอมทำคอนเทนต์นะครับยอมทำคอนเทนต์ให้ก้าวไกลโดยแบบโอ้โหทำโดยสสมัครใจนะครับเจ็ดนะครับพอครีเอเตอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้เนี่ยความครีเอทีฟนะครับการคิดคอนเทนต์การทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบไม่อยากบอกนะว่าเลือกใครแต่ว่าทำเป็นก้าวขายาวๆหรือแม้กระทั่งแบบทำเอฟเฟกต์นี้จะเลือกใครเป็นนายกอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหครีเอทีฟมากๆพออินฟลูเอนเซอร์นะครับประกาศเลือกว่าเลือกก้าวไกลเลือกเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ เค โอ ซี นะครับหรือคนทั่วไปนะครับหรือเขาเรียกว่า Key Opinion Consumer นะครับคนทั่วไปเนี่ยพร้อมประกาศตามเลยนะครับว่าเขาจะเลือกก้าวไกลหรือเขาพร้อมประกาศนะครับเป็นชุดสีส้มซึ่งผมเนี่ยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แบบทุกคนเนี่ยพร้อมประกาศว่าเลือกเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับสุดท้ายข้อที่เก้านะครับปราศรัยครั้งสุดท้ายปราศรัยใหญ่นะครับของคุณทิมพิธาเนี่ยทรงพลังมากๆบอกเลยนะครับว่าแบบโอ้โหทั้งจังหวะโทนเสียงตอนที่แบบผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแล้วก็หยุดจังหวะหยุดนะครับจังหวะพูดนะครับโอ้โหจังหวะทุกอย่างเนี่ยลงตัวนะครับและทรงพลังที่สุดในทุกๆพรรคนะครับทำให้การที่แบบคนที่กำลังลังเลนะครับตัดสินใจได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าการปราศัยครั้งสุดท้ายครั้งนี้นะครับแล้วคุณนะครับคิดเห็นอย่างไรกับการตลาดใน TikTok ของก้าวไกลบ้างนะครับลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ